สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ
อันนี้อันนี้วันตอนนี้เราก็ไลฟ์สดกันอยู่ที่สาขา
รามคำแหงยี่สิบสี่
รามคำแหงนะคะรามคำแหง
นะคะ
ยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะนี่นี่คืออะไรคือภาพอะไร อันนี้ก็คือภาพก่อนทำนะคะ วันนี้ลูกค้ามา follow ครบหนึ่งเดือนแล้วเคสนี้นะคะก็คือเอ่อทำปากกระจับนะคะ แล้วก็ลดขนาดปากล่างนะคะ ด้วยความที่แบบลูกค้าบอกมีความรู้สึกว่าแบบอยากอยากทำปากกระจับ แล้วก็ลดขนาดปากล่าง เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราให้น้องมาสด้านางแบบคนสวยของเราอะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมถึงอยากทำปากกระจับและลดขนาดปากล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะคะ จะได้เห็นน้องแล้วนะคะอ่ะหนึ่งสองสามแตง
สวัสดีค่ะ
สวยเชียว
มาสด้านะคะ อ่า มาสด้าอยู่ที่ Unicorn Clinic สาขารามคำแหง ยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้มา follow up คุณหมอครบ หนึ่ง เดือนนะคะ กับการทำปากกระจับแล้วก็ตัดปากล่างนะคะ ปัญหาของมาสด้านะคะก็คือปากล่างอ่ะคือห้อยมากๆนะคะ แล้วก็ปากบนไม่เป็นรูปนะคะ ก็เลยอยากให้คุณหมอตัดปากกระจับให้นะคะ แล้วก็ลดขนาดปากล่างที่ห้อยนะคะ แล้วก็พอใจมากๆค่ะ คือครบหนึ่งเดือนแล้วคือแบบสวยมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปาก ปากไม่ห้อยแล้วนะคะ
ใช่ก็เบื้องต้นเลยอ่ะก็สร้างความมั่นใจให้กับเราเนาะเพราะว่าน้องมาสด้าได้แจ้งเอ่อพี่ๆเข้ามาว่าเออพี่ๆคะหนูอะรู้สึกว่าอยากทำปากให้ปากดูมีทรงให้มีกระจับมากขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราแบบเออทาลิปสติกอะไรเงี้ยมันจะได้ดูหวานดูดูสวยขึ้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากลดขนาดปากล่างด้วยความที่แบบหน้ารูปหน้าน้องอ่ะแบบหน้าเรียวหน้าเรียว
ใช่ค่ะ
shape อยู่แล้วก็เลยอยากมีอ่ะขนาดปากที่แบบเข้ากับใบหน้าก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอเนาะแล้วเดี๋ยวพี่ขอถามนิดนึงทำไมเอ่อน้องมาด้าถึงเลือกที่เป็น Unicorn Clinic คะ
พอดีเห็นรีวิวผ่านมาแล้วก็ไปดูใน YouTube อะค่ะ แล้วก็ไปถามคนที่เขาทำมากับคุณหมอขิงที่นี่อะค่ะเขาบอกว่าที่นี่คุณหมอมือเบามากๆค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ทำสวยมาก แล้วก็คือแล้วอย่างช่วงนี้มีโปรโมชั่นน่าสนใจก็เลยเลือกมาที่นี่ค่ะ
จริงๆมือเบาไม่มือเบาอ่ะต้องถามคนทำแล้วว่าตอนทำอ่ะเจ็บไหมลูกอ่ะพูดเลย
คือไม่เจ็บเลยค่ะ คือเอาง่ายๆคือเจ็บตอนเดียวไม่ตอนฉีดก็ไม่เจ็บเจ็บตอนตัดไหม
ตอนฉีด <laughs> ก็ตอนฉีดไม่ฉีด เจ็บตอนตัดไหม
เจ็บสุดคือตอนตัดไหมแต่คุณหมอมือเบาจริงค่ะคือแบบแล้วคุณหมอเอ่อวาดได้ตามที่ต้องการด้วยเพราะว่าไม่อยากให้ปากเป็นกระจับมากค่ะคืออ่ยากให้ทำแค่เป็นรูปทรงแต่ว่าดูไม่ออกว่าทำแล้วก็พอทำไปก็คือหน้าหวานขึ้นมากๆแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าทำมาแต่เขาเหมือนว่าเออทำไมหน้าเปลี่ยนประมาณนี้ค่ะ
ใช ไม่มีใครรู้ ก็คือ point ของน้อง Mazda ก็คือทำทำเหมือนไม่ทำแต่ทำนะคะจริงๆเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเรานะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าส่วนมากทำก็คือทำให้รู้ไปเลย แต่ด้วยความที่แบบเราสวยแล้วแหละ แต่คือจริงๆอ่ะผู้หญิงสวยขึ้นได้อีกก็เลยแบบเข้ามาปรับอีกนิดเติมอีกหน่อยนู่นนี่นั่นก็เลยแบบทำให้เราแบบสวยขึ้นแล้วก็เนี่ยเห็นไหมน้องแต่งตัวสวยวันเนี้ยทำให้แบบหน้าละมุนขึ้นด้วยเนาะ
หน้าหวานขึ้นค่ะทำทำไปคือหน้าเปลี่ยนเลย
หน้าหวานขึ้น อื
คนก็ถามว่าไปทำอะไรกับหน้ามาอีก
ม
<laughs> เขาดูไม่ออกว่าไปทำอะไรมา
<laughs> ได้เลยได้เลย
สำหรับของน้องมาด้านะคะ ก็ที่ทำไปก็จะมีเป็นปากกระจับบนนะคะ แล้วก็ลดขนาดปากล่างนะคะ
ค่ะ
ปากกระจับบนคุณหมอก็จะทำการย้ายกล้ามเนื้อให้ด้วย
ใช
ก็คือเป็น่การลิฟต์กราฟนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
จะทำให้ตรงติ่งกระจับอ่ะดูมีติ่งขึ้นมา แต่ว่าจะไม่ทำให้ปากบางนะคะ จะทำให้ปากดูเป็นธรรมชาติดูแบบ
จูบุ
ใช่
ใช
นะคะจะทำ
่ ก็แบบถ้าบางคนอยากมีติ่งตรงเนี้ยคือสมัยนี้ก็มีการฉีดฟิลเลอร์อะไรเนาะแต่สำหรับบางคนน่ะก็คือแบบต้องการทรงต้องการทรงไว้ก่อนเนาะแล้วก็แบบมาทำตรงนี้ได้นะคะใช่
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนทำก็คือให้โจทย์คุณหมอไปว่าอ่าแค่อยากทำให้มันเป็นทรง
อืม เป็นทรงใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปฉีดฟิลเลอร์เพิ่มเอาประมาณนี้ค่ะ
ใช่ได้อันนั้นก็คือโจทย์ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถปรึกษากับคุณหมอก่อนได้เลยว่าเออเราต้องการอะไรแบบไหนนะคะคุณหมอก็ให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ตอนนี้เนาะเดือนนี้เป็นเดือน
สิงหา
สิงหา
สิงหาแล้ววันนี้เป็นวัน
แม่ค่ะ
อ่ะเบื้องต้นสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีวันแม่เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นวันแม่ด้วยก็คือว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้เรามีกิจกรรมนะคะทาง
สวัสดีค่ะ
Unicorn Clinic นะคะเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูไลฟ์นี้นะคะหรือใครก็ตามที่เข้ามาในเพจเนี่ยเพียงถ่ายรูปคู่กับคุณแม่นะคะแล้วก็โพสต์แฮชแท็กยูนิคอร์นกดไลค์กดแชร์ในเพจนะคะแล้วส่งมาให้แอดมินแอดมินมีอะไรให้คะน้องหญิง
แอดมินจะมีเป็น Gift Voucher นะคะ ส่วนลด หนึ่งพัน บาทสำหรับลูกค้าที่ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้กับทางยูนิคอร์นนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ถ้าเกิดว่าในส่วนของถ้าเกิดมาหน้าคลินิกแล้วพาคุณแม่มาด้วยอ่ะจะเป็นอีก อีกโปรโมชั่นหนึ่ง
ก็อ่าเบื้องต้นเลยนะคะถ้าวันนี้แชะภาพกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็แท็กยูนิคอร์นเนี่ยเบื้องต้นเลยส่งเข้ามาหาเราได้ gift voucher หนึ่งพัน บาทหนึ่งพัน
ใช
บาทเนี้ยสามารถเอามาใช้บริการในคลินิกอะไรก็ได้ที่มีมูลค่า
่
หกพันเก้าร้อย บาทขึ้นไป แล้วก็มีต่อที่สองก็คือ ถ้าต้องการลดเพิ่มก็คือทำอะไรพาคุณแม่เข้ามาร่วมกิจกรรมในสาขานะคะ หน้าสาขาได้ลดถึง สามพัน บาทเลยนะคะ ใช่ ก็คือเงื่อนไขเนี่ยก็มีอยากสอบถามอ่ะก็คือสามารถ inbox มาได้เลยนะคะ มีใครอยากสอบถามอะไรไหมคะ สวัสดีค่ะคุณนิสา คุณคุณคุณพาน คุณแพน ต้องขออภัยนะคะว่าถ้าอ่านผิดนะคะ คุณจิราพร คุณเมธินัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ นอกจากยูนิคอร์นจะมีเอ่อปากกระจับแล้วนะคะ ก็จะยังมีเอ่อเสริมหน้าผากนะคะ ดูดไขมันแก้มเหนียงนะก็คือเป็นโปรแกรมยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็มีตาสองชั้นเสริมจมูกนะคะ แล้วก็เอ่อเสริมคางนะคะ เสริมขมับด้วย แล้วก็มีเอ่อฉีดแฟตนะคะ ปรึกษาได้หมดเลยนะคะ
ใครสนใจเข้ามาได้นะคะที่ Unicorn Clinic นะคะ สาขารามคำแหง ยี่สิบสี่ พี่ๆที่นี่ดูแลดีมากนะคะ แล้วก็คุณหมอก็น่ารักมากๆค่ะ ที่นี่รับประกันเรื่องมือเบาค่ะ เพราะว่าตอนทำไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บ <laughs>
ตอนพักฟื้นก็นิดหน่อยค่ะ แป๊บๆก็หายอะค่ะ
แล้วบวมนานไหมคะของน้องบวมนานไหม
ไม่อะค่ะ ก็คือ เอ่อ เจ็ดวันก็เริ่มโอเคแล้ว แต่ว่ามันอาจจะบวมอยู่ แต่ว่าในเรื่องความเจ็บคือยาชาหมดก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่
คือรับประกันก็คือเจ็บตอนเดียวตอนตัดไหมแค่นั้นนะ
<laughs> ก็เป็นอ่าพอดีว่าอาจจะเป็นแบบคือน้องอ่ะก็คือแบบน่าจะมีคอลลาเจนเยอะก็เลยแบบยังยังยังบวมอยู่นิดนึงตอนนั้นเนาะก็เลยแบบจะรู้สึกเจ็บนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นเจ็บที่ทนได้แล้วก็เออเราทุกคนพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะเอ่อไม่ไม่ดีตรงไหนเราพยายามปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เอ่อทุกคนเอ่อประทับใจในการบริการของเรานะคะสำหรับวันนี้เอ่อขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอสวัสดีเอ่อวันนี้เป็นวันแม่นะคะ ก็ขออวยพรให้เอ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการโปรโมชั่นดีๆ ก็ทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะ แอดมินพร้อมที่จะตอบคำถามค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามหัตถการกับทางคลินิกของเรานะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ของทางคลินิกหน้าเพจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขออ่าเดี๋ยวจะให้น้องไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้ามาดูว่าเราจะมีรีวิวอะไรสวยๆมาให้ดูกันอีกนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ะ